โอ้ ได้ จุ่มมาลือมาลาเลย ไข่ งามเลย ชึบ
เป็นหมู่เลย ได้นี่เนาะ มืด
โอ้ยตาสั่งบ่ได้กินเลย
ขาเขา
ทุกคนถือกล่องเลยพี่น้องเป็นกลุ่มเลยครับ ผึ้งดำ เสียงตัดขาดังชับชับเลยมีดเขา
งามเนาะ
ผึ้งดำนี่เนี่ยเบิ่นง่ายๆเด้อพี่น้อง โอ้ยงามเลย
สีเดียวกันกับใบมัน
ดอกพี่น้อง ดอกงามเลย งามเลยพี่น้อง ขา
เขาดงเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกมือนะครับอยู่เขตอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นป่าบ้านจรัส
จ้า
มากับน้องคือเก่าเด้อครับผมบ่าวฝนอีสานบ้านนาพาลุย
จ้าฝากช่องน้องในเด้อพี่น้อง
ฝากช่องน้องคือเก่าเด้อครับผมฝากกดติดตาม
กดติดตามซอยน้องหน่อยค่ะพี่น้อง
ฝากเข้าไปชมเมืองพี่น้องว่า
จ้า
ม่วนบ่ ม่วนคือเบิ่งหมอลำบ่ <laughs> มื้อนี้ก็อากาศดีเนาะอากาศดีทุกมื้อเลยครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุเข้าเนาะ
มวนครับ จ้า จ้า
ฝนตกแทบทุกมื้อเลยครับเมื่อวานก็ขึ้นเขาสูงเด้อพี่น้องก็คุ้มค่ากับการขึ้นนะครับหอบเห็ดลงมาบ่หวาดบ่ไหวเลยแต่เบิ่งมื้อนี้เฮาสิหมานส่ำใดพี่น้องกะก่อนเข้าชมคลิปกะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมทั้งสองช่องด้วยครับ ช่องครัวอีสานบ้านทุ่งกับช่องอีสานบ้านนาพาลุยเด้อพี่น้อง
จ้า
ไปมื้อนี้ลุ้นนำกันพี่น้องสิหมานบ่หมานไปลุ้นกันเลยครับ เพิ่งนะครับ
อืม
หักเขาได้แต่ดอก ก่อเขียวเด้อครับ
เก็บเห็ดกอเด้อพี่น้อง
ดินก็ชุ่มๆเปียกๆเด้อพี่น้องเพราะว่าฝนตกทุกมื้อเลยครับ
เปียกค่ะ ฝนดีดี <laughs> พายุขาวน้ำไหลเนาะ
ฝนดีหลาย แม่น
อุ้ยนี่ดิ
ก่อเขียวไป งามแห้งแป๊บแป๊บ ก่อเขียว
ดอกงามงามเนาะสีเขาก็งามสีเขียวพี่น้อง เฮ็ดดินออกโต ดอกนึง
ละงก บัวแดงกระสมผสมกับเหลืองเลยพี่น้องนี่ งามเลยครับ เรียงแถวกันสาบลาบเลย
หมูแดง หมูแดงด้วยค่ะพี่น้อง จับดอก สอง เฮ้ยดอกนี่
มื้อนี้ก็ฟ้าพายุอีกมือหนึงไงเนาะ
สาม
แต่เฮาสิเปียกหรือบ่พี่น้องเมื่อวานนี่เปียก3หน4หนเด้อพี่น้อง เป็นจะได้ฝนไอ้ฝน
จบข่าว
จบข่าวปีชาซับโสภาอ่าน
โทรศัพท์พังถึงน้ำมาว่า
โทรศัพท์มาฝนพังค่ะพี่น้องเอ้ย
พังแล้ว
มีน้ำมันขาโกดเมื่อวาน
ออกเงินซอยกันซื้อเด้อพี่น้องเลย
โทรศัพท์มาฝนพัง
โทรศัพท์บ่โหดฟังแล้ว
ถ่ายคลิปบ่ได้จ้อย
เงินก็บ่มีเฮ็ดจะได้ไปนี่
ฝนตกใส่เรื่องมันมาต่อ
ไปกู้ธ.ก.ส.เขาก็บ่ให้แล้วเราบ่มีโฉนดหน้า
เดินไปเขาเรียกเป็นแกะดึงกัน เป็นแกะอย่างนี้
สวยๆเลยครับ
ที่สิใดมันก็แกะไปก่อน
หมูแดงค่ะ
ไปร้านซ่อมแล้วให้เขาแก้ให้
ไม่ใช่แกะอยู่ไหน
ถือฝนเด้เมื่อวานโทรศัพท์เสีย
ที่ฝนน้ำเขา
น้ำมันซึมเข้า
เอาได้บ่ผึ่งเห็ดผึ้ง
เกิด อยู่นำกัน
ผึ้งเข้าดง
โอ้ยได้
ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
ถึงเขาดงหน่อย
เมื่อวานนี่เฮ้ยคักหลายพี่น้องเห็ดผึ้งเข้าดง
เขาดงใหญ่แต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
แต่ดอกทับจานนี่ ดอกใหญ่หลาย
งามเลยพี่น้อง ถึงเขาดงหน่อยจ้ะ
เข้าดงดอกน้อยๆพี่น้อง
ผึ้งหวานนะคะพี่น้อง ผึ้งหวานหรือเห็ดผึ้งหว้า
กินได้
ผึ้งเขาพี่น้อง
ดอกกำลังงามด้วยครับกำลังบานเนาะ
แข็งแม่นผึ้งเขาดง
กำลัง อีกหน่อยเบิดเห็ดเผิ่งอะน่าจะเป็นเห็ดละโงกด้วยครับ
คิดว่าเนาะ
คิดว่า
เพราะว่าเฮ็ดอันนั้นเขาออกหลายนะพี่น้อง
เอาตามที่เขาเคยออกก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง
เฮ็ดอีหยังคือเฮ็ดตะโลยไหมเขาออกหลาย
เห็ดละงาก
ออกเป็นหมู่เลยพี่น้องมาต้องพี่บ่เชิด พี่ลำมา
เป็นมือเลยจ้าเป็นมือเลยครับ
ขอบคุณเด้อคุณ นี่จ้ะ
งามเลย เห็ดแซ่บด้วยครับเห็ดแซ่บด้วยพี่น้อง
นี่ เสียบค่ะ
แซ่บตะเกียงใส่ผงชูรสจะน้อยแห้งแซ่บด้วยพี่น้อง
<laughs> บ่ใส่ผงชูรสก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง
FC ละคนเพิ่นก็สั่งเห็ดก็อยากได้บักบวบนำ โอ้แต่เป็นยามมันมีของเนาะถ้ามีผมเก็บใส่กล่องไปให้เบิดเลยล่ะพี่น้อง
<laughs>
ประเภทของนี่บ่เคยห่วงครับจับยัดใส่กล่องไปเลย อยากได้หยังสั่งมาครับผม
โอ้ย
อาหารบานๆผักบานๆสั่งมาครับเก็บยัดกล่องให้ ผักติ้วจังซี่ผักอีตู้ลาวจังซี่
ถ้ามีเนาะ
ถ้ามีน่ะพี่น้องบ่เคยบ่ยากเลย
พูด
กุ๊ก เดี๋ยวอ้ายเก็บบัดนี้ก่อน
พี่อยู่ พี่กันหลายฝน
พี่ก็มีแหน่อยู่
เป็นหมูเลย
เพิ่งเข้าดงเลยครับ
พูนไปพูนไปพูนพูนอีกพี่น้องไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ้อมหลังอ้อมหน้าอ้อมเอวอยู่
เรื่อยๆเลยพี่น้อง
อ้อมขาอ้อมเอวอยู่พี่น้องเฮ็ดก็ได้
งามคัก
มาเขียดบัวเขียดปลาจลัดนี่บ่ผิดหวังเลยครับ
เนาะ ปลาเป็นไงไง
ปลาใหญ่ให้ตะขึ้นเขาสูงนี้แห้งคัก เฮ็ดนี่เอาลงมาก็บ่ไหวพี่น้องหลายๆอะไรอีก แต่ว่าดอกใหญ่
ได้เก่งเห็นบัวมัน
ดูขาตันๆเลย
เอ๊ะ พูน
พี่
อุ้ยไป
เห็ด เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง
แม่งเขาตอมเขาหอม
ข้าวหอมบ่
เออเห็นบอกคนอื่นเฮ็ดผึกหอมเพิ่นว่า
เนาะ บ่ได้บ่ได้
แม่งกระเจาะ หมูเดียวเด้อพี่น้องนี่
หมู่เดียวเป็นสิบดอกครับ หมู่เดียวเกือบครึ่งตะกร้าได้ครับเนี่ย กอเขียวพี่น้อง ใส่ไปทางไหนไปทางไหน
บ่ได้
บ่ได้ เอาเห็ดเผิ่งที่ใด
ได้บ่
แต่เขาเก็บวันหนึ่งบ่เปื่อยเลยเนาะ
เออนี่เริ่ม
มื้อนี้อยากเปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วนี่
เปื่อยแล้วบ่ได้
ดอกกำลังบานเนาะ
กำลังงาม สำนี้กำลังงามเลยพี่น้อง
ดอกใหญ่เขาเอาได้บ่
ได้บ่ มันว่าบ่แม่น เพิ่นเธอสิมาแล้วบ่
โอ้ได้อยู่ เขาดงพี่น้องงาม
ได้บ่
ถึงพี่น้อง
ตัวนี้ใส่แหนบ่ทันไหวนะ
ครับตัวนี้มันบ่คันขึ้นล่า
ดอกหนึ่ง ผึ้งหอมผึ้งเขาดงเพิ่นนะ
โอ้มันก็ดอกเก็บหมดแล้ว
เห็ดผึ้งหวานพี่น้องผึ้งหวาน ดอกกำลังงามเลยค่ะ
กำลังงามกำลังไป
เป็นดอกหนึ่งค่ะ
งามเนาะ
งาม
สุดยอดความงามเลยพี่น้อง
ผึ้งหวานเด้อค่ะพี่น้อง
ผึ้งเขาดงพี่น้อง ส่วนมากก็สิบานเบิดล่ะพี่น้อง
บานแต่บ่ทันเฒ่าเด้อ
บานแต่บ่เฒ่า
เพิ่นยังดอกงามๆแข็งๆ อุ้ยขาอู้หอย
อาหารหอย
แต่เห็ดผึ้งเขาดงเนาะ
ส่วนมากก็เห็ดเผิ่งเนาะ ส่วนมากเลยเด้อพี่น้อง
เผิ่งเขาดงค่ะพี่น้องดง
บาน เสียชีวิตแล้วเนี่ยเฒ่าแล้ว เห็ดเฒ่านะครับ อันนี้เผิ่งยัง เผิ่งอะไรได้บ่
นี่เด้ นี่เผิ่งเขาดงค่ะ จูมกำลังงามเลยพี่น้อง นี่
ผึ้งขาวดงตะกี้เบิ่งแต่เขาเก็บอันนี้ได้เก็บเองแล้วพี่น้อง <laughs>
ไหน โอ้ยหักปุขาเขากรอบพี่น้องเห็ดผึ้งเขา
ใหญ่ๆเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งดำเด้อครับ ผึ้งดำนี่แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บกว่า
เป็นหยัง
เห็ดหยัง
แบบก็หมูเขาบ่
แซ่บกว่าหมู่ ออก เห็ดสาย
ขายน้ำบ่ได้
นี่เขาออกเป็นหมูเนาะ
ขายน้ำบ่ได้แต่ขายน้ำทางไหน เป็นที่ข้างในอยู่นี่ข้างหลังกัน
เห็ดตับเต่าหรือผึ้ง อีตันเด้อครับ
จ้ะเอิ้น
เขาเอิ้น
สองสื่อ
สองสื่อ
แต่ทางนี้เอิ้นตับเต่าเนาะ
แม่นครับเอิ้นตับเต่าก็เลยเอิ้นน้ำเขาเด้อครับ ดีใจบ่
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
ผึ้งดำพี่น้อง
ตัดขาทั้งชับชับชับเลยพี่น้อง งามเลยพี่น้อง ขาเห็ด
โผดเนาะ
สุดยอดครับสุดยอด
เขาดงใหญ่พี่น้องที่
สำนีกำลังงามเลยครับ
หักขาเลยอยู่ไกลๆกันขาเขามัน
กำลังงามเลย
กรอบแห้งพี่น้องมัน พูนสองดอกคูณงามงามไป
พี่น้อง
พี่น้องมึง
งามแฮงครับผม
โผดโพ
สวยงาม คู่นี้ขาย20 บาทนะใครเสียวนี่ <laughs> งามเลยครับ
คักแน่เนาะ
สวยงามสวยงาม
เกะปากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สะอ่อนหลาย
งามเลยพี่น้อง รุ่นนี้นี่กำลังงามเลยครับเห็ดนี่
สุดยอด
กำลังเป็นตะกิน สุดยอดความงามเลยครับ
สีเดียวกันกับใบไม้
สุดยอดพี่น้อง สุดยอดความงามเลยครับ แมงเขามาตอมเนาะ
เขาหอม
เขาหอม
จ้าแมงเลยโต
หรือว่าเขาเอิ่นเห็ดหอมนะครับอีกชื่อหนึ่งเห็ดหอมเขาเอิ่นกัน
จ้า
ถึงงัดไม่เอาบอกจริงได้บ่บ่ได้ดอก
เอาไว้เป็นเชือไว้
บาน
บานมาขั้นถังใส่กระตาตัวคุณเนาะ
เอาใส่กระตาตัวนี้ครับ ดอกบานใส่นี้พี่น้อง
สองตา
สองกระตาด้วยครับ
อ้ายมีแต่แนวเดียวเลยพี่น้องถึงเขาดงค่ะน้อง
ตัวงามเลย
โอ้ยสองดอกฟังคุณค่ะ
ไปตามพี่น้อง
พี่น้องงามค่ะเอ้ยเนาะ เป็นแนวเดียว หน้าเหลหน้าเขียวพี่น้อง เฮ็ดกำลังงามเลย นี่เนา
พี่ข้างใน เห็นบ่
เก็บเห็ดหนาเขียวแล้วก็มา เก็บเห็ดถึงอันนี้ค่ะพี่น้อง
เขาดง
เขาดงค่ะ เป็นหมูเลยเนาะ ดอกกำลังงามๆเลย อุ้ยน้องเลย
ขาพี่น้อง
ยอดค่ะแข็งๆเลย
ตันๆเลยครับ เพิ่งเขาดงด้วยครับนี่
เขาดงค่ะใส่กระตาไหมค่ะกระตานี่เต็มแล้วเด้อพี่น้อง
ดอกใหญ่แห้ง ตอนนี้เต็มแล้ว <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนกระตาครับ
เดี๋ยวเขาสิหล่นเอากระตามามาเสิร์ฟ ดอกนี้ เดี๋ยวเอา
เพิ่งดำพี่น้องอู้หยาบเห็นบ่
อ้ายบ่เห็นขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆ
เขาจะว่ามี3 ดอก สาวกิมแนมเห็นดอกเดียว ที่ยิงเห็ดมี 4ดอก
นี่ แนมเห็นกลุ่มนี้
ที่ เพิ่งดำนี่แสบด้วยครับ
พี่น้องเห็ดผึ้งดำเลยค่ะ
เพิ่งดำ
กับหนึ่งกำลังงามนี่
เพิ่งดำนี่แนมเบิ่นง่ายๆเด้อพี่น้อง เนี่ยโอ้ยงามเลย งามเลยพี่น้องเป็นกลุ่มเลยครับ เพิ่งดำ เสียงตัดขาดังชับชับเลยมีดเขา กอเขียว พี่เขาดงไปเลย ไปเลย
ไหนเอ้า
ไปเลยพี่
หลง
กระซีไปตะเนียมลงกับผมเนาะ
สีดำเนี่ยมหยาด กอเขียว อะไรนี่เนาะมืด
โอ้ยตาทางบ่ได้กินดอกนี่
ขาเขา
ถ้าคนถือกล่องอันเนี้ยบ่เห็นเลย
เป็นหมูเลยเนาะ เป็น โอ้
โอ้ได้ แข็งโป๊กเลยพี่น้อง
เขาโด่ง ดอกหนึ่ง ขาเขาโป๊ะโป๊ะเลย
เพิ่งดำพี่น้อง บานเพอเวอร์เลยครับ พี่น้องเป็นกวาดอยู่เพิ่งเข้าดงด้วยครับ
เขาดง
ตอนจุ๊บๆก็ดีคักเนาะ
เนาะจุ่มใหญ่ เอาไว้เป็นเชือกไป
เอาไปหมกเนาะ
เกิดหลายๆต้น
ใส่ใบตองกล้วยหมกไหม พี่ สองดอกนี่ได้อยู่นี่ เสียงตัดขาพี่น้องได้ยินบ่สนั่นโทรศัพท์เลย <laughs>
เด้อพี่น้องโทรศัพท์เบาผลฟังพัง
เราฝนบ่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้องมัน
บริถ่ายคลิปต่อยเฉิดหาครับอย่างนี้มันบุกอย่างเดียว
ฮะ พี่น้องงามๆเลยครับ อีสานบ้านนาพาลุยบ่ได้ถ่ายคลิปด้วยพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า
ติดฝน ลุยเมื่อวาน
โทรศัพท์เสีย
น้ำเปียกแห้งเมื่อวานฝนตกใส่
น้ำเปียก มื้อนี้ก็เลยหาอย่างเดียว
เออ เออมวนๆจะสั่นเนี่ยวะ
ตัวนี้เผิงหวานนะครับ เห็ดเผิงทุกชนิดนี่นำไปแกงได้พี่น้องส่วนมากนิยมนำไปทำแกงได้ครับ นอกจากว่าเห็ดไข่อย่างนั้นสิไปตำป่น ไปตำแจวเห็ดไข่แล้วก็เห็ดละโงกดอกบานได้ครับ ส่วนมากเห็ดเผิง ไปต้มไปแกงไปผัด เห็ดเพิ่งเต้ด้วยครับ
ผึ้งหวานอีกดอกนึง
เพิ่งเต้
ขาก็สิเหล่ๆเลยแหละ เหล่แห้ง
เหล่
เหล่จนเกือบดำ
เหล่คือหน่วยแต่บ่
ตัดตาบ่ ยังเกาะ
โอ้ รู้สึกเขามาแล้วอาบอกว่าทางตันทางตันมาบ่ได้น่ะ
ผึ้งเขาดงใหญ่จ้ะพี่น้อง
มีมาสอยๆมาหนีหาไปหนีมาเลยมา ทางออก มาริมๆฟังนี่มันคนเขา
เห็ดเผิ่งจ้ะ
เห็ดผึ้ง
โอ้ เห็ดเผิ่งดอกแข็งๆนี่ เห็ดเขียว อันนี้ดอกนึง เป็นเห็ด
ได้บ่ รีดเอา
เฒ่าแล้ว
โอ้ เขียว ลังเลปื้อๆ
ได้อยู่ เสียแล้ว
ผึ้งเขาดง ขาตันๆเลยพี่น้องดู ขาอวบๆ
งามเนาะ
เป็นตาแซ่บครับผม เห็ดผึ้งอีตันเลยครับ หรือว่าเห็ดผึ้งตับเต่า ที่เขาเอิ้นกัน ขาตันๆเลย เห็ดตัวนี้ก็เริ่มจะไหวเนาะ เพราะว่าเขาออกมาหลายมื้อแล้ว ได้ปะ
ได้ ดอกเขาแข็งดี ขาสั่นๆ หรือว่าเขาเอิ้นว่าเห็ดผึ้งขาเตี้ย
เนาะ เอิ้นได้หลายชื่อพี่น้อง
จ้ะ
เห็ดผึ้งดำครับผม โอ้ ผึ้งดำ
ดอกใหญ่ขาใหญ่ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
ไปทางหลัง ข้างหลัง
ไหน
ข้างหลัง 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 นี่ไง เหยียบได้เลยข้างหลัง เห็นอยู่บ่ นี่หลุมปังงาง ถ้าคนดำบ่แนะนำให้กินเด้อครับ ย่านดำไปหนา ดี อู้ ดอกหนึ่ง
ไปก่อนกล่อง
ดำปึ๊ด ดำปื้อๆเลยพี่น้อง สมชื่อเขาเนาะ เห็ดผึ้งดำ
เห็ดอีตันพี่น้อง
ชึบ ตัดขา เถาบ่ เถาบ่
ดอกแข็งๆ อยู่ตัว
แข็ง
โอ้ยถึงน้ำอุ้มน้ำหมดแล้วพี่น้อง
แต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็ด
โอ้ยบ่ได้
บ่ได้บ่ได้ก็บ่ต้องเอา
แต่บ่เนี่ยบ่ได้เลย บ่ได้โอ้ตัวนี้ได้อยู่ค่ะแข็งอยู่
ได้บ่ มันก็เริ่มไหวแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าเขาออกไปลายมือเนาะเห็ดผึ้ง หมู่พอหลังๆก็สิส่วนมากก็สิมีแต่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็ดแหละครับบัดทีนี้
ตับเต่า
เห็ดไข่พี่น้อง จุ่มงามๆเลย
โอ้ย
จุ่มใหญ่ๆเลยพี่น้องพี่น้องถ้าทีก็มี
หลวงตาค่ะ
ดอกนี้จนแก่เนาะอันไหมล่ะ ไม่มีคนเห็น เดี๋ยวพี่น้อง เห็ดไข่ขาวเลยครับ นี่ไงเลย ดอก จุ่มเบลอเบลาเลย เห็ดไข่ โอ้ยตัดดังชับเลย
งามค่ะ
ดอกนี้เป็นเขาคือเขาบ่เอาสิบ่ นี่เขาบ่เห็น น้ำไว้
เขาบ่เห
เขาบ่เห็น
็น
เขาเห็นเขาก็ต้องเอาแล้วเนาะ
เขาเห็นก็สิเหลือเนาะ
ดอกนั้นใหญ่เด่น
เปื่อยแล้วเป็นเชื้อต่อไป
เฒ่าแล้ว เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วตอนนี้ มันกำลังเป็นหลาน ดอกนี้
นี่ก็งามพี่น้อง
งามเลย ชึบชึบพี่น้อง เป็นไดเสียงตัดเห็ด ชึบเลยหอม
หอมคัก
อีกจุดนึงสองจุ่มสองจุ่ม ออกหลายออกเป็นหนีเนาะ แต่ละบ่อนไหม พี่น้อง
เห็ดโคนมัน
เห็ดไข่ขาว โพ่นเดียวพ่อปนเลยพี่น้อง งามๆเลย โพ่นเดียวพอปนเลย
ดอกงามเลยพี่น้อง
เห็ดผึ้งหอมพี่น้องหรือว่าเห็ดผึ้งข้าวดง งามเลยครับ นี่เห็ดเท่าปนี้พี่น้อง
จังไรเนาะไปมาลุ่น
งามเนาะเห็นไหม
งามๆเลยครับ
ถึงเขาดงไหมคะ
มื้อนี้เห็ดกอก็เก็บเอาเด้อครับเห็ดกอเขียวเพราะว่ามื้อนี้เก็บอยู่ป่าลาง
ดอก
ก็เลยเก็บเอา
ต้นไม้ใหญ่ก็มันอยู่ข้างๆนะ
แต่ก็ดีที่ว่าฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ ได้เห็ดไข่พร้อมพี่น้องมื้อนี้ก็ได้2ตะกร้าเลยครับ
เห็ดผึ่งเห็ดดำเห็ดตับเต่าเห็ดผึ่งเขาดงค่ะพี่น้องเห็ดกอเขียวจ้ะ
เอาซ้ำนี้ก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิ
ตับเต่าเห็ดอีตัน
กลับบ้านไปพักจักมื้อหนึงก่อนจักลุยใหม่ เนาะ
กินยังเนาะกระปูนนี่เนาะ
มาสามมือ
มา3มื้อ ก็ไป
สามสี่มือมากับเบาฝนเลยค่ะพี่น้อง
พูดบาฝน
แล้วก็นั่งเศร้าเมื่อย
บาฝน
นี่ไหมงาม
โอ้ <laughs>
ม่วนเนาะ มันได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
งามๆเนาะ
กินนั่งกิน
งามคักงาม
งามเลย เห็ดหมู่นี้ก็จะเป็นไปเอาเห็ดสดไปบ้านเด้อครับมื้อนี้
ไปล้างอยู่บ้าน
เดี๋ยวสิเดินทางกลับบ้านก็100 กว่าโลพี่น้อง ไปกลับบ้านเด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ